คลิปนี้นะครับพามาชม Isuzu Mu-X เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน กิโลนะฮะเป็น หนึ่งจุดเก้า Dynamic นะพี่สวยๆท็อปสุดท็อปสุดเลยนะฮะเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ประหยัดน้ำมันเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวคลิปนี้ผมเชื่อว่าพี่ดูจบเนี่ยพี่สามารถตัดสินใจจองออนไลน์กับผมได้ทันทีผมพาดูทุกซอกทุกมุมทุกหัวน็อตนะฮะทุกอนูรูขุมขนนี่ภายในดูทีวีได้นะครับเบาะหนังเทคโนโลยี Coolmax ลดการสะสมความร้อนด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยเบาะไม่ช้ำเลขไมล์ สี่หมื่นหกพัน กิโลฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ปลายพี่คนไหนสนใจนะครับคลิปนี้ห้ามพลาดเลย สวัสดีพี่ที่สนใจรถครอบครัวมือสองทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมปานเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะฮะอยู่ในช่องรถครอบครัวมือสองผมพาคันนี้มาให้รับชมพี่รถ Mu-X นะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะฮะ ดี ดี ไอ Blue Power เป็นโฉม Dynamic ครับคันนี้นะฮะได้ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นพี่ฟังไม่ผิดครับ สี่หมื่นหกพัน กิโลรถใช้งานมา สี่ ปีนะฮะใช้ไปเฉลี่ยปีละ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับพี่ๆคนไหนสนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลยสำหรับโฉม Dynamic เลขไมล์ สี่หมื่นหกพัน น้อยมากนะฮะคันนี้ผมบอกเลยนะผมดูสภาพโดยรวมแล้วนะครับใหม่กริบเลยนะฮะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันสุดๆนะฮะใหม่กริบเลยนะฮะช่วงล่างด้านหน้าได้เป็น double wishbone พร้อมเหล็กกันโคลงมาให้แล้วเรื่องความนิ่มนวลพี่ต้องยกให้เขาเลยนะฮะสำหรับตัว Mu-X เนาะแต่ถ้าใครอยากได้ทรงสปอร์ตต้องเป็น Fortuner นะครับแต่ว่านิ่มนวลนะฮะแล้วก็ luxury หรูหราต้องเป็น Mu-X เลยนะฮะที่ผมบอกว่าทำไมเรื่องความนิ่มนวลถึงต้องยกให้ Mu-X นะครับหนึ่งเลยนะฮะช่วงล่างด้านหลังตัวนี้ได้เป็น five link นะครับแต่ว่า Fortuner ได้เป็น four link ก็คือสปริงห้าตัวกับสี่ตัวนั่นเองนะครับผมตัว five link เนี่ยจะทำให้รถมันนิ่มนวลและ luxury แต่ว่าตัว four link อ่ะมันจะทำให้ให้ Fortuner ได้เป็นทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับคันนี้รถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะฮะเป็นโฉม Dynamic สีดำพี่ๆคนไหนที่มองหาสีดำและเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับนี่ด้านหลังสวยๆแบบนี้ไฟนะฮะเป็นไฟ Full แอล อี ดี มาแล้วด้วยไฟทับทิมด้านล่างมีมาให้ถึงสองจุดนะครับผมแก้มข้างแนบชิดสนิทเดี๋ยวพามาดูแบบละเอียดอีกทีนึงนะครับให้ดูสภาพภายนอกก่อนรถยังไม่สปาใดๆนะพี่นะ อ่ายังยังรอล้างอยู่ด้วยนะครับพี่คนไหนสนใจคันนี้โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นะครับอ่ะเดี๋ยวไปลงรายละเอียดตัวรถใกล้ๆกันเลยดีกว่านะฮะนี่ มาดูตรงฝากระโปรงเลยนะครับตรงนี้เหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับได้สีดำเงาไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะรถสวยๆนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะฮะนี่ไมล์ สี่หมื่นหกพัน โลนะครับไฟหน้ายังแจ่มอยู่เลยนะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวไม่มีไอน้ำนะครับรถสวยน่าใช้มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันแล้วก็ไฟ daytime อยู่ในโคมเดียวกันด้วยกระจังหน้าได้เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับผมไม่มีร่องรอยของการขีดข่วนเข้ามานะฮะไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะฮะด้านหน้าได้เป็นสเกิร์ตด้านล่างด้วยนะ สวยๆนะครับผมแก้มข้างนะฮะแนบชิดสนิทแบบนี้นะครับผมแล้วก็ได้คิ้วซุ้มล้อมาให้ด้วยเป็นสีดำเช่นกันล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ two-tone ปัดเงามาเลยนี่เห็นไหมเป็นยางอของ Bridgestone นะนี่เห็นไหมฮะไม่มีร่องรอยของการขีดข่วนทั้งสี่ล้อเลยนะพี่ถ้ามีเดี๋ยวผมเก็บงานให้ช่วงล่างด้านในนะครับตอนนี้ก็รอชำระล้างอยู่นะฮะก็เลยจะมีของเรื่องไอ้คราบ คราบอ่าฝุ่นนิดนึงนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับผมเหลี่ยมสันคมตัวรถด้านนอกชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแหลกหลังคามีมานะครับแล้วก็ตัวบันไดข้างมีมาให้แล้ว นะเดี๋ยวมาดูภายในนะครับเปิดเข้ามานะครับพวงมาลัยนะฮะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะครับ cruise control มีมาให้ครบเลยนะฮะแล้วก็ หน้าจอ touch screen แอร์ดิจิตอลออโต้นะฮะเกียร์ออโต้มาพร้อม manual mode นะครับผมตัวนี้รถสวยน่าใช้นะครับเบาะหนังเทคโนโลยี Coolmax ตึงๆตึงๆนะฮะรถสวยเลยนี่เห็นไหมโลโก้เทคโนโลยี Coolmax นะฮะเบาะไม่ช้ำเลยนะรถใช้งานไปแค่ สี่หมื่น กิโล สี่หมื่น จะอีกพอ หกพัน โลเบาะไม่ช้ำนะพาดูเบาะด้านหลังเบาะไม่ช้ำเลยนะครับรถสวยน่าใช้หนึ่งคันสำหรับคันนี้เดี๋ยวพาลงมาลงรายละเอียดตัวรถอีกทีหนึ่งฝาท้ายเปิด manual นะจากด้านล่างตรงนี้นะครับนี่เปิดขึ้นมานะครับเบาะพับเก็บได้ถึงสองตอนเลยตอนสองกับตอนสามพับเก็บได้นะครับที่สำคัญคันนี้ดูทีวีได้ด้วยนะรถสวยน่าใช้หนึ่งคันราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผมว่าคุ้มค่ามากเลยนะกับราคานะครับแล้วก็เลขใหม่นะป้ายแดงออกห้างอยู่ประมาณล้านสามล้านสี่เลยนะนี่สวยๆนะครับคันนี้เดี๋ยวสรุปให้ฟังก่อนฟรีดาวได้นะฟรีดาวผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ปลายพี่ หนึ่งหมื่นสามพัน ปลายนะครับสำหรับเครดิตดีฟรีดาวพร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษนะ สองจุดสามเก้า สี่ ปี สองจุดห้าเก้า ห้า ปี สามจุดห้าเก้า หก ปี สี่จุดสี่เก้า เจ็ด ปีเท่านั้นสำหรับรถทุกรุ่นที่เพชรยนต์ได้รับดอกเบี้ยพิเศษนะครับและแน่นอนเดือนนี้นะครับผมก็คือวันนี้ผมมารีวิวในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เพชรยนต์ส่งมอบรถไปแล้วหนึ่งร้อยหกสิบสองคันพี่ฟังไม่ผิดครับหนึ่งร้อยหกสิบสองคันที่อื่นถึงห้าสิบคันหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ที่เพชรยนต์ด้วยการบริการนะครับแล้วด้วยหน้าร้านที่เป็นกันเองนะฮะผมบอกเลยว่าที่เพชรยนต์น่าซื้อนะครับซื้อที่ไหนก็ได้นะกับรถมือสองแต่ว่าถ้าซื้อกับเพชรยนต์พี่ได้ความสบายใจแน่นอนมีการรับประกันให้แน่นอนครับอ่ารับประกันวอรันตีซ่อมศูนย์ด้วยหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับเปิดเข้ามาด้านในนะฮะแผงปรับรถกระจกอยู่ด้านข้างนะครับปุ่มอนาล็อกต่างๆมีมาครบนะครับเดี๋ยวผมมาสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูอ่ะ นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เลขไมล์ อยู่ที่ หก สี่หมื่นหกพันโล เลขไมล์น้อยมากนะพี่นะ เดี๋ยวขอปิดอันนี้ก่อน อืม นะครับ เปิดเข้ามาเลขไมล์ดูเลขไมล์ก่อนนะครับ สี่หมื่นกับอีก หกพัน กิโลพี่ใช้งานน้อยมากนะฮะ เดี๋ยวให้ดูสคบนะครับ เราขายตามสคบเลยนะ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า The Onyx นะฮะ ราคาสด แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นะฮะ ได้ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ สี่หมื่นหกพัน กิโล ถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับผม แล้วก็คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ปลายนะฮะ หนึ่งหมื่นสามพัน ปลายเท่านั้น สนใจโทรมา ศูนย์แปดสอง ห้าเจ็ดหนึ่ง สามสามหกเก้า นะฮะ มาดูนะฮะ ร่องรอยของพวงมาลัยไม่มีช้ำนะฮะ รถใช้งานน้อย โดยการที่ว่าใช้งานน้อยของอ่า มันจะมีเวลาเราขับรถเราจะใช้มือมือจับพวงมาลัยอย่างนี้ใช่ไหมครับ ยิ่งเลขไมล์เยอะพวงมาลัยจะยิ่งช้ำ เพราะว่ามันมีการสัมผัสที่เยอะขึ้น แต่เลขไมล์น้อยขนาดนี้ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับ ยังใหม่เอี่ยม แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่ม มัลติฟังก์ชัน ปุ่มไม่จมนะครับ ปุ่มยังไม่จมนะฮะ อันนี้ยังใช้งานได้ปกติ ลดเสียงเพิ่มเสียงเห็นไหม หน้าจอเพิ่มเสียง ใช้งานได้ปกติ cruise control แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะฮะ แทบจะไม่ได้ใช้เลยฝั่งนี้นะครับ รถสวยน่าใช้มาก พวงมาลัยหุ้มหนังเนี่ยสภาพดีกริปใหม่กริปเลยนะนะฮะ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะฮะ สามารถดูทีวีได้นะ ผมบอกเลย นี่เห็นไหมฮะ ดูทีวีได้นะครับ ดูทีวีดิจิตอลเลยนะ เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นข่าวอยู่นะครับ ข่าวของช่องช่องหนึ่งนะครับผมนี่ แล้วก็ถ้าเกิดเราเปลี่ยนโหมดอยากเปลี่ยนโหมดมาเป็นอ่าช่องอื่นเรากดโหมดตรงนี้ในพวงมาลัยได้เลยนะครับ ถ้าเกิดสำหรับผู้ขับขี่นะ ผู้ขับขี่เปิดเปิดโหมดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเปิดเกิดเป็นผู้โดยสารเนี่ยอ่าเรากดปุ่มโฮมได้นะครับ ตรงนี้เนาะเรากดปุ่มเปลี่ยนโหมดเนี่ยเป็นบลูทูธสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับ แล้วก็นี่ สามารถเชื่อมต่อพวกอ่า Wi-Fi นะฮะ เป็นในตัวของ Apple กับ Android ได้หมดเลยนะ รถสวยเลยนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้วิทยุนะครับ แล้วก็นี่ช่องเสียบ ยู เอส บี ก็มีมานะฮะ ใครสนใจนะครับ คันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ปลายเท่านั้น สนใจโทรมาที่ ศูนย์แปดสอง ห้าเจ็ดหนึ่ง สามสามหกเก้า แอดไลน์มา P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง นะฮะสำหรับหน้าจอนะ ปุ่มอนาล็อกปรับตรงนี้ได้เลย แอร์ได้เป็น แอร์ดิจิตอลออโต้นะฮะ เป็น แอร์ดิจิตอลออโต้เดี๋ยวเปลี่ยนช่องให้ดู ทีวีนี่เปลี่ยนช่องได้นะครับ เปลี่ยนช่องก่อนเนาะ อ่า นะครับ มันมีรีโมทอยู่ในนี้นะฮะ แต่นี่ดูข่าวไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ แอร์เป็น แอร์ดิจิตอลออโต้แยกอุณหภูมิ อ่า ไม่แยกอุณหภูมินะพี่ เป็นอุณหภูมิรวมนะครับ เป็น แอร์ดิจิตอลออโต้สามารถกดออโต้ตรงนี้ได้เลย กดเพิ่มเสียง กดลด เออ เพิ่มพัดลม ลดพัดลมนะฮะ อุณหภูมิเนี่ยก็ลดตรงนี้ได้เลย หมุนเป็นแบบ volume นะครับผม กด off ตรงนี้คือปิดแอร์ อันนี้คืออุณหภูมิแอร์นะฮะ ใช้งานอุณหภูมิแอร์ตรงนี้นะครับผม ให้อากาศภายนอกเข้ามาหมุนเวียนไหม หรือจะให้อากาศ อ่า หรือใช้แค่อากาศภายในนะครับ อากาศภายนอกหมุนเวียนก็ต่อเมื่อนะครับ ต่อเมื่อมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ อย่างเช่นกลิ่นกับข้าวนะฮะ กดได้เลยนะ ไฟฟ้าด้านหน้าด้านหลัง หน้า หลังอยู่ตรงนี้นะครับผมจุกตรงนี้เป็นจุกที่เสียบบุหรี่นะฮะที่เสียบบุหรี่ใช้งานได้นะครับพี่สนใจโทรมา ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์มาที่ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะครับแล้วก็ กับเกียร์ เป็นเกียร์ออโต้มาพร้อม manual mode บวกลบนะฮะสามารถปรับเปลี่ยนเป็น manual ได้นะครับพี่อ่ามั่นใจได้เลยนะสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าขึ้นเขาลงห้วยถ้ามีเกิดถ้าเกิดว่ามีเกียร์อ่าตัวนี้ manual mode นะครับพี่ไปไหนก็ได้พี่ขึ้นเขาก็ได้โดยใช้เกียร์ต่ำไม่ต้องใช้ออโต้นะใช้เกียร์ต่ำเกียร์ต่ำเกียร์หนึ่งเกียร์สองเนี่ยใช้ได้เลยนะครับขึ้นเขาลงห้วยไม่ต้องกลัวนะครับผมรถสวยน่าใช้เบาะหนังเทคโนโลยี Coolmax ลดการสะสมความร้อนลดการเมื่อยล้าเวลาขับขี่นะครับโอบกระชับนะฮะรถสวยๆเลยสำหรับคันนี้สนใจนะโทรมานะครับกล่องต่างๆมีครบเลยนะฮะคู่มืออยู่ครบนะพี่นะใครสนใจคันนี้ผมบอกเลยรถสวยน่าใช้มากได้เป็นสีดำนะครับสีดำเงาสีดำเงาเงาเลยสวยๆนะฮะที่สนใจโทรมานะครับ อ่ะ อ่าเดี๋ยวขึ้นด้านหลังให้ดูนะพี่นะผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะฮะมาดูหัวมาดูหัวเข่าว่าชนไหมหัวเข่าผมเหลือกว้างๆเลย นะฮะเหลือกว้างเลย นะครับไม่ชนนะหัวเข่าไม่ชนแล้วก็วิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าชัดเจนนะครับผมรถสวยนะฮะผมบอกเลยเหมาะที่จะเป็นรถครอบครัวมากนะด้านบนมีหน้าจอแบบนี้นะครับสามารถดูทีวีได้ด้วยนะข้างบนเนี่ยดูทีวีเชื่อมโยงกับหน้าจอด้านหน้านะครับหน้าจอด้านหน้าเวลารถขับเคลื่อนเนี่ยพวกจอทีวีเนี่ยจะดับไป นะฮะแบบนี้เลยนะครับถ้าถ้าเกิดว่าใส่เกียร์ดีเมื่อไหร่หน้าจอตรงตรงกลางฮะมันจะดับนะครับเพื่อให้ไม่เป็นการให้ละสายตาจากเสียงอของผู้ขับขี่ละสายตามาดูนะครับผมอันนี้เป็นการ safety อย่างหนึ่งนะนะครับแล้วก็แอร์มีทั้งหมดทุกช่องเลยนะช่องไหนที่มีที่นั่งช่องนั้นจะมีแอร์นะครับผมฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยของการสักยันต์เขียนยันต์ใดๆเลยรถสวยนะครับ ไมล์ สี่หมื่นหกพัน กิโลรถใช้งานน้อยมากนะครับพร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษนะตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามเก้า สี่ ปี สองจุดห้าเก้า ห้า ปี สามจุดห้าเก้า หก ปี สี่จุดสี่เก้า เจ็ด ปีสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์มาที่ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงเครื่องยนต์ไปกันเลย เปิดเข้ามาในห้องเครื่องยนต์นะครับอันดับแรกที่ทางเพชรยนต์เล็งเห็นนะฮะมันจะเป็นในเรื่องของ อ่า ตัวความสะอาดสะอ้านของห้องเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความสะอาดสะอ้านเป็นหลักก่อนนะนี่เลยนะครับผมเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านนะครับผมไม่มีร่องรอยของน้ำมันเครื่องรั่วไหลแน่นอนนะครับตัวนี้มีน้ำเคมีภัณฑ์ต่างๆอยู่ในระดับปกตินะครับถ้าเกิดว่าลดน้อยลงเดี๋ยวเราเติมให้นะครับผมแล้วก็ตัวน้ำมันเครื่องถ้าเกิดว่าถึงดิวต้องเปลี่ยนผมเปลี่ยนให้แบตเตอรี่เช่นกันถึงดิวจะต้องเปลี่ยนผมเปลี่ยนให้ นี่มาดูฝากระโปรงหน้าดูหัวน็อตก่อนไม่มีของไม่มีของร่องรอยของการขันไขขยับทั้งด้านในและด้านนอกแก้มข้างนะครับตรงนี้ดูดีๆนะไม่มีของไม่มีร่องรอยของการขันไขขยับ นี่ฝั่งนี้ด้วยจุดเชื่อมต่อต่างๆไฟแท้ไฟเดิมนะฮะของ Isuzu รุ่นนี้จะต้องเป็นของไทยโคอิโตะ แผ่นเพจมีมาครับ ตรงกับสำเนารถทุกอย่างผมเช็คดูแล้ว หัวน็อตต่างๆไม่มีของร่องรอยของการไขต้องดูดีๆนะคานหน้า สวยๆแบบนี้ไม่มีรอยบิดไม่มีรอยโค้ง นี่หัวน็อต ไทยไฟแท้ไฟเดิมไทยโคอิโตะเท่านั้น หัวน็อตต่างๆอยู่ดีนะครับ แล้วก็ด้านในหัวน็อตไม่มีของร่องรอยของการผันไขขยับทั้งด้านในและด้านนอกเหลี่ยมของตัวฝากระโปรงอ่าเดี๋ยวนะฮะ นี่นี่เหลี่ยมของตัวฝากระโปรง ไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะครับซีลซิลิโคนอยู่ครบ ไม่มีรอยบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนอยู่ครบเลย รถสวยน่าใช้หนึ่งคัน เอามือสัมผัสได้นะครับ แบบนี้เลย สัมผัสดูได้ไม่มีของรอยบิดเบี้ยวของการโค้ง รถสวย ตรงนี้มีซิลิโคนยังอยู่อยู่เลย เอามือทิ่มไปเนี่ยเป็นรอยเล็บนะครับสำหรับตัวซีลซิลิโคนรถแท้เดิมโรงงานจะต้องเป็นมีมีซิลิโคนยังอยู่นะ แล้วก็ฉนวนกันร้อน นะครับยังอยู่ครบนะครับพี่คนไหนสนใจโทรมาศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า เดี๋ยวเราไปดูตรงประตูกันนะครับตัวนี้ผมจะไม่ แกะในเรื่องของกระดูกงู ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมันมีมันจะมีในเรื่องของ เนี่ยตรงนี้จะไม่แกะมันจะมีเสียงหรือว่าอากาศเล็ดลอดเข้าไปได้แต่ถ้าพี่อยากดูพี่แกะดูได้นะนะครับรอยสปงสปอตเม็ดอาร์คอะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งแรกที่จะเกิดการชนอันดับแรกเลยก็จะเป็นในเรื่องของตัวประตูสิ่งที่จะต้องถอดเรามาดูที่หัวน็อต ไม่มีของไม่มีร่องรอยของการขันไขขยับ แล้วก็เหลี่ยมของประตูตรงนี้ นี่เราสัมผัสดูได้รถไม่มีการชนมานะไม่มีร่องรอยของการขันไขขยับแน่นอน ตรงนี้ด้วย เหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเลยนะเป็นเหลี่ยมเลยต้องเป็นเหลี่ยมตัวรถเท่านั้นนะครับนี่มาดูหัวน็อตไม่มีร่องรอยของการขันไขขยับ รวมถึงด้านหลัง เปิดให้ดูจุดเชื่อมต่อต่างๆนี่ มันจะมีจุดเชื่อมต่อต่างๆถ้าถ้าเกิดโดนชนมาตรงนี้มันจะแตกออกมันจะแตกออกเพราะมันเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับมันแตกออกแล้วมันจะมีสนิมขึ้นแน่นอน แล้วก็หัวน็อตต่างๆตรงฝาท้ายไม่มีร่องรอยของการไขทั้งสองฝั่ง รถแท้เดิมโรงงานพี่ นี่ร่องรอยจุดเชื่อมต่อดูดีๆนะครับหัวน็อตไม่มีของร่องรอยของการขันไขขยับเลย นะรถสวยน่าใช้มาดูฝั่งนี้กันบ้าง นี่ หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการขันไขขยับ มานี่ฝั่งนี้นะครับตรงเหลี่ยมประตูดูดีๆนะพี่นะเหลี่ยมประตูเนี่ยนะครับที่จะซื้อรถมือสองสักคันเนี่ยผมเชื่อพี่ดูคลิปนี้จบเนี่ยพี่สามารถตัดสินใจจองออนไลน์กับผมได้ทันทีนะผมพาดูทุกซอกทุกมุมแล้วก็ทุกเหลี่ยมตัวรถ นะฮะนี่ หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการขันไขขยับคันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยนะฮะรถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำมา ราคาสดไม่แรง ได้เป็นตัว Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า นะครับตัวโฉม The Onyx เป็นตัวท็อปสุดภายในดูทีวีได้ นะฮะแล้วก็หรูหราภายในสวยมากผมบอกเลยรถใช้งานไปแค่ สี่หมื่นหกพัน กิโล เลขไมล์ สี่หมื่นหกพัน กิโลได้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า The Onyx ราคาสด แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียง หนึ่งหมื่นสามพัน ปลายเท่านั้นนะคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ สี่หมื่นหกพัน กิโลสนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นะครับหรือแอดไลน์มาที่ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง อ่าก่อนจากกันไปรบกวนพี่ๆนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับแล้วก็แอดไลน์มาคุยกันได้ผมเชื่อว่าพี่ดูคลิปนี้จบเนี่ยพี่สามารถตัดสินใจจองออนไลน์กับผมได้ทันทีผมพาดูทุกซอกทุกมุมทุกหัวน็อตนะครับสนใจโทรมา ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ